สวัสดีครับ กราบสวัสดีงามครับ โอ้ วันนี้ตอนเย็นนะครับเน่อ วันนี้แก้หลังแก้แอวครับ นี่ครับ วันนี้แก้หลังแก้แอว ณ ซุ้มบาวบ้านลุงเบิร์ดนะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นวันนี้ นี่นะครับ นั่งกิ๋นคนเดียวครับ ทีมงานยังบ่มาเลยวันนี้ นี่ครับ บรรยากาศ ตางปู๊นน่ะอบไก่นะครับเน่อ เดี๋ยวลุงเบิร์ดถ่ายให้ดูครับ แต่ตอนนี้ดูตอนนี้ครับ กับแกล้มนะครับ <laughs> แลงมาก็มีหั้นน้อยนะครับเนาะ นี่ครับ เหล้าป่า เหล้าบ้านเฮานี่นะครับ เบิร์ดนี่ก่อน ยก แก้หลังแก้แอวสักหน่อย นี่นะครับ กับหนังหมูครับ หนังหมูหนังงัววันนี้ป้าแขกซื้อมา ต้มจิ้มกับน้ำจิ้มครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ ครับ เอาคลิปสั้นๆ นะครับเนาะ วันนี้ครับ นี่ถ่ายอบไก่ให้ดูนะครับเนี่ย พามาดูอบไก่ครับ เต๋าฟืนเต๋าถ่านวันนี้บ่ได้ตำน้ำพริกแก๋งหื้อดูนะครับ บ่ได้กก บ่ได้สับไก่หื้อดู นี่ครับ เดือดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ นี่นะครับ เป๋นได้นะครับ ตั้งไปประมาณสัก ยังบ่เถิงเกิ่งชั่วโมงครับ นี่ครับ ไก่เหนียวไก่จ๊นนะครับ นี่ครับ ไก่ตั๋วปู้ อบไก่มาเหมาะกำนะครับ เฮ้ย ตั้งรอทีมงานเจ้าหมู่จะมาแอ่วหานะครับวันนี้ นี่ครับ โอ้ ใส่ฟืนใส่ถ่าน นี่ครับ เหมาะขนาดครับ วันนี้รับรองเลย มานะครับเน่อ มา ป้าแขกมาดูใกล้ๆ ครับ นี่ครับ ผมเบิร์ดจะเปิดให้ดู อบไก่ของเรา เห็นชัดครับป้าแขก
ชัดเจน
นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆ เลย นี่นะครับ ชิ้นใหญ่ๆ แต่ยังบ่ตันเปื่อยเลยนะครับเน่อ นี่ครับ นี่ครับ ลองดูมันได้ นี่ครับ เฮาจะตุ๋นไปประมาณแหม ประมาณชั่วโมงอะ 2 ชั่วโมงได้จากความเปื่อยของไก่นะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวลองชิมดูน้ำเป๋นแบบ ลองเทสดูก่อน ลองเทสดู ว่ามันเป๋นยังไง ลองไปเทสดูก่อน เอานะครับ เผ็ดสะใจ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวรอดู ประมาณแหมสักชั่วโมง 2 ชั่วโมง ลุงเบิร์ดถ่ายให้ดูครับ นี่เฮาตุ๋นไปเลยก่อน นี่ครับ ตุ๋นไปเลย รับรองครับ สุดๆ เมนูนี้ ดูบรรยากาศครับ จะตักเป๋นกับแกล้มสักถ้วยก่อน อ่ะ ป้าแขก ป้าแขกตักเป๋นกับแกล้มสักถ้วย โอ้
ฮ้อน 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 ฮ้อน
นี่นะครับ เอาส่วนตี้เปื่อยๆ ป้าแขก เป๋นพวกตี๋นพวกปีกมันไว้หั้นก่อน
อ๋อ เอาจิ๊ดอกมันนี่เนาะ
เออ เบาๆ ตักเบาๆ ก่อน เพราะว่าทีมงานเฮามาบ่ครบจ้ะ <laughs> พอละ ไปตักนักจ้ะ เนาะ เดี๋ยวเฮาจิ้มผ่อก่อน กั๋วมันบ่เปื่อย บ่ใจ้หยังอะ นี่ครับ
กั๋นเนาะ
ดู ดู ดู
เอานวลๆ ไปก่อนเนาะ
เอานวลๆ ไปก่อน อ่ะ นี่ครับ นี่นะครับ
นี่ใส่หอมป้อมหน่อย
ใส่หอมป้อมหน่อยเนาะ อันนี้เป๋นพวกตี๋นพวกหยังเอาไว้ทีหลังครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ
ใส่หอมป้อมไว้บ่โคตร
นี่ครับ นี่ ถ้าอย่าเปื่อยแน่ ป้าแขกนี่นะ
เปื่อย เปื่อย
เปื่อยแล้ว น้ำแห้งแล้วนี่ เดี๋ยวเราลองดูก่อน ลองดูก่อน ลองดูก่อนนะครับ ปิดก่อน ลองดูบรรยากาศ เดี๋ยวจิ้มผ่อก่อน เทสน้ำดูก่อน น่ากินนะครับ ต้องเปื่อยแน่นอนนี่ เอาลองผ่อป้าแขก
ลองดู ลองดู
เอาลองผ่อละ
เอาลองจิ้มผ่อ
โอ้ เปื่อยแน่นอนนะ โอ้ เปื่อยแล้วเนี่ย
เปื่อยแล้ว มัน
ดู
พอเนี่ย
โอ้ อันนั้นบ่ เฮาบ่ใส่ไฟเพิ่มอะ
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
เพราะว่ามันจะแล่น
อ่ะ
มันจะเละ
อันนี้ส่วนมันนุ่มนะลุง
มันแก่ๆ
เพราะว่ามันส่วนนุ่มหัวเนาะนี่เนาะ
แล้วหั้น
นี่เป๋นพวกตี๋นพวกหยังเอาไว้ทีหลัง
ฮะ ร่อนๆ เลย
เอาป้าแขกจิ้มดู ป้าแขกจิ้มผ่อ
เป่าก่อนนี่
เป่ากับบ่เป่าได้อ่ะ ลิ้นสุกกับป้า บ่เป่า
น้ำน้อยนะจ๊ะ
เดี๋ยวใส่ไฟไว้หั้นเนาะ
เออ หมูแข็ง
เหมาะ เหมาะ
ลำก่อ โอ้ แจ๋ว
เด็ดเลย
ลำกำ
เอาสลาเอากดจิ้มฮะ
มาได้ นี่ครับ
เปื่อยอะ จับอะ เนาะ เปื่อยอะ
เปื่อยแล้ว
มันแก่ มันจะแก่ ไก่มันจะถึงคอ
ไม่ต้องใส่ไฟละ มันเละ
เนาะ ปีกเปื่อยถึงข้างในเปื่อยแล้ว
พอมาแค่ของ ดู ชิ้นใหญ่ๆ นะครับ
เป๋นก๋านชิ้น 6 บาทมาแล้วครับ
ได้ฮะเนาะ
แม่นแล้วที่อาจ๋ารย์ขาย
จิ้มน้ำครับ ซดน้ำ ฮ้อนๆ อ่ะ สุดยอดครับ ฝากกดติดตามช่องน้องเบิร์ดด้วยนะครับเนอะ ครับ